วันนี้มีคุณลูกค้าจากคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยเข้ามารับผานไถคุณภาพดีจาก CMT ไปใช้งานกันอีกหนึ่งพวงนะคะ สู้หินกินลึกสึกช้าต้อง CMT จากบริษัทชลบุรีเมืองทองเลยนะสำหรับตัวนี้จะเป็น6คูณ24บวก10 ค่ะ ขนาดจานไถใบ 24 นิ้วจำนวน 6 จานนะคะ น้ำหนักโดยรวมจะอยู่ที่ 370 กิโลกรัมค่ะ และความกว้างยาวสูงตามนี้เลยนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ รับน้องไปใช้งานนะคะ ชุดนี้จะราคาอยู่ที่ 41,500 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคารับหน้าร้านนะคะ ยังไม่ได้รวมค่าขนส่งเนาะ ภายในจังหวัดกำแพงเพชรสามารถจะส่งให้ฟรีโดยไม่เสียค่าขนส่งเลยนะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลเกินไปกว่านั้นก็ทักมาพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะคิดค่าขนส่งตามระยะทางจริงให้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ราคาไม่เท่ากันเนาะ สนใจยังไงทักหาน้ำตาลได้เลย 0875734727 ค่ะ ร้านเราวรทิพย์แทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดให้บริการทุกวัน 365 วัน สนใจยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ